สวัสดีครับไอซ์นะครับผมวันนี้ไอซ์จะพามาดูเบื้องหลังของเรื่องผูกเชือกกับหูกางเกงของตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือนะครับจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยครับ
รู้สึกว่าวันนี้มีซีนอารมณ์ด้วยปะ
ไม่มีนะ
หรือเปล่าไม่รู้ต้องตามไปดูกันเองใช่ไหม
ใช่ไปดูเลยครับเป็นคิมป่ะที่มีซีนอารมณ์
ใช
ใช่่คิมกับพี่แอนดราม่าเพราะว่าผมเป็นแค่ตำรวจนะฮะ มาช่วยเหลือประชาชนผู้เดือดร้อน
อืม นี่ตำรวจหล่อจังอะ
มาดาที่ไหนอะ
นี่ไง
จบนายพันมา
ตำรวจหล่อขนาดนี้ต้องรีบวิ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือเลยอะ
สนใจติดต่อได้นะครับขึ้นขึ้นขึ้นอะไรนะเขาเรียกว่าช่องทางธรรมชาติให้นะครับ รบกวนตัดต่อด้วยนะครับ inbox มาได้เลยครับ
นี่
จะไปช่วยถึงที่เลยครับ
นี่
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไปชมกันค่ะ นี่นะคะตำรวจของเรา กำลังซ้อมบท ตรงนั้นก็ถ่ายกันอยู่ อืม พี่ไอ้ว่าวันนี้หนังยากปะที่เล่น
ต้องดูว่าถ้าฉากโดนลากจะหงายหลังไหม
ต้องรอลุ้นกันนะคะ
ต้องลากให้เกิดสัมพันธ์กับรถอะรถต้องลากตำรวจไป
ซ้อมวิ่งไว้ก่อนไง
วิ่งถอยหลังด้วยนะประเด็น
เออ ทุ่มเทเวอร์ อย่างนี้ต้องตามไปดูเรื่องเต็มกันนะคะพระเอกทุ่มเทขนาดนี้
สนุกแน่เรื่องนี้
นี่
พี่ไอ ตำรวจดีไหมเนี่ย
เดินมา เฮ้ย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 
ดูตำรวจสิ
ตำรวจลักพาตัว
เออ
เฮ้ย
ตำรวจกลายเป็นคนร้ายซะงั้น
อย่าดื้อสิเราอ่ะ
เอออย่าดื้อเห็นปะ ดุจะดุแล้วนะ
ดูดูดูก็ทำเสียงจุง
ทำแทงจู้ๆด้วย
เอา ดมหาสารเสพติด
ฮะ หยุดหมาตำรวจค่ะอย่างน้อยก็ดีเป็นหมาตำรวจไม่ใช่หมาบ้าน
อืม
มอบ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 
เห็นทุกคนได้ดูไอ้นี่ไปดูช่องไอ้หนังสั้นนะคะมันจะมีคลิปเออที่แพร่แพร่เออเขาเรียกว่าอะไรนะไลฟ์สดไว้ที่ไอ้แกล้งแล้วเสียงดังมากตกใจเสียงดังมาก
แกล้งตอนไหนวะ
ที่พี่โยน
ไม่เคย
เทปอะไรใส่หนูอ่ะ
ไม่เคยแกล้ง
พี่เป็นคนบอกพี่ฝนว่าดูดู หลักฐานมีอยู่ตรงนั้นนะคะทุกคนพี่ไอไม่ใช่คนดี
อ๋อเหรอ เรียบร้อยเรียบร้อย
หลักฐานมัดตัวเลย
อย่างนี้คนดีจะตายเอาโดดเชือกแล้ว
ไม่
ถ้าอยากรู้คลิปไหนไปตามดูนะ
ใช่ค่ะ
ไปโดดเชือก
ไปหาดูได้เลย
โดดโดดโดด
คุณตำรวจ
ครับเคขอตกใจกว่านี้ ขอตกใจหน่อยนะสอง ครับเยี่ยมประมาณนี้เลยเล่น master นะสกิดอีกทีหนึ่งแล้วก็ตกใจไปนะลงมาสามสอง
คุณตำรวจฉันนึกว่าคุณอยู่ใต้ท้องรถแล้วอะ
ฉันเป็นตำรวจนะเรื่องป้องกันตัวฉันฝึกมาอย่างดีว่าแต่เธอเถอะทำแบบนั้นทำไม
ฉันอยากให้คุณตำรวจช่วยฉันนะคะนะคะคุณตำรวจนะคะฉันขอร้องอ่ะ
อ่าเอาละเอาละเอาละ ใจเย็น
<laughs> คราวนี้เอาละเอาละใจเย็นๆนะครับมา
ใจเย็นใจเย็นเอาละเอาละใจเย็น
ขอพี่แอนเป็นผีพนันค่ะ แล้วตอนนี้เขาต้องการสมบัติทั้งหมดจนถึงขนาดต้องวางยาแม่ฉันค่ะคุณตำรวจ
cut record สามสอง cut เอาละมันต้องได้สักมุมแหละเนอะ
เยี่ยม กล้าสิครับ เพราะผมเนี่ยแหละจะเป็นพยานให้คิมเอง
นางคิมเอาฉันขึ้นไปเดี๋ยวนี้เลยนะอย่าให้ฉันจับแกได้นะแกตายแน่
คุณครับทุกคำพูดของคุณเนี่ย จะเป็นหลักฐานมัดตัวคุณนะครับ
ครับ ครับโอเคโบแล้วมันจะเป็นตัดอีกทีหนึ่งนะตอนที่เขาผูกเสร็จนะ
นี่หนึ่งทีไง
แล้วก็
อยากรู้ว่าตำรวจจดอะไรอ่ะ
ลายนี้ ลายนี้มีแล้วเนาะ
โอ้เรียงความไปเนี่ย
ครับไปเกิดที่บึ้นบึ้นบึ้น
อืม คณะกรรมการหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ได้ไม่มีเลยแผ่นทางนู้น่รถไม่ได้ไม่ออก
นี
ไม่ได้ใบสั่ง
งั้นผ่านไปก่อนแล้วค่อยนะเริ่มนะ
มันนักแสดงสูงเกินไป
แบต
ที่เราเห็นมุมว่าแบบพอดีพอดีเนี่ยเบื้องหลังอาจจะเป็นอย่างนี้นะคะ
ครับตัดที่ ต่อไป ต่อไป ห้า สามสอง เรียบร้อยครับ ขอโทษที่ทำให้เสียเวลานะครับ
ตำรวจตรวจท่าอะไรคะเนี่ย
ปวดขา
ตัวที่ปกติได้เลย
ตรวจแบบท่าแบบ advance
ครับ กินหางใหม่ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วย เฮ้ย
ครับโอเคมา
<laughs> วิ่งตามรถแล้วหนึ่ง
ทีนี้มีหน้า
เฮ้ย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 เอาเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ย
ครับเยี่ยมได้ด้วยนะโอเค อินเสิร์ต
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปเบื้องหลังวันนี้สนุกหรือเปล่าครับถ้าสนุกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และก็ Subscribe เข้ามากันเยอะๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ให้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ไหนตำรวจตะเบ้หนึ่งที นี่ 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 บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ
เจอกันคลิปหน้าครับ